สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงจีนฟังเพลินขอบคุณที่ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง ตอนนี้สามารถสมัครสมาชิกหรือส่ง Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนกำลังใจให้แอดมินได้แล้วนะคะ บทที่ 11 มือที่คว้าจักรหายนะ ความสิ้นหวังปกคลุมหมู่บ้านเซี่ยปู่อย่างหนักหน่วงราวกับผ้าดำผืนใหญ่ที่บดบังแสงสว่างทั้งหมดไข้ร้ายยังคงฆ่าชีวิตผู้คนไปอย่างต่อเนื่องและความโกรธแค้นที่ปะทุขึ้นในใจชาวบ้านก็พร้อมที่จะระเบิดออกมาได้ทุกเมื่อไปเหยียนยืนอยู่ท่ามกลางพายุแห่งความเกลียดชังและความหวาดกลัวโดยมีเสียงของเจ้าซานเป็นดั่งสายฟ้าที่ฟาดผ่านลงมาซ้ำ ฮ่าฮ่า มันต้องรับผิดชอบไอ้เด็กผีนี่มันต้องรับผิดชอบเจ้าซานตะโกนก้องเสียงของเขาแหบแห้งและบ้าคลั่งดวงตาแดงก่ำฉายแววอาฆาตแค้นถ้าพวกเราไม่ทำอะไรสักอย่างหมู่บ้านเราได้ล่มจมเพราะมันแน่ ชาวบ้านที่ถูกความกลัวครอบงำก็พยักหน้าเห็นด้วยพวกเขาเคลื่อนตัวเข้าใกล้ไปเหยียนมากขึ้นเรื่อยๆในมือถืออาวุธเท่าที่หาได้ทั้งไม้จอบเสียมและมีดทำครัวแสงจันทร์สะท้อนกับโลหะในมือพวกเขาวาววับราวกับเปลวไฟในดวงตาที่พร้อมจะเผาผลาญทุกสิ่ง ไปเหยียนยืนอยู่ตรงนั้นร่างเล็กๆของเธอสั่นเทาอยู่ภายใต้สายตาที่จ้องมองมาอย่างเกลียดชังแต่ถึงกระนั้นเธอก็ยังคงเงยหน้าขึ้นเผชิญหน้ากับฝูงชนด้วยแววตาแน่วแน่ พวกท่านจะทำอะไรกัน พวกท่านลืมไปแล้วหรือว่าข้าพยายามช่วยพวกท่านมากแค่ไหน เสียงของเธอสั่นเครือ แต่ก็ยังคงหนักแน่นข้าไม่เคยทำร้ายใครข้าแค่ต้องการช่วยชีวิตคน โกหก เจ้ามันก็แค่แม่มด แม่มดที่ปลอมตัวมาหลอกลวงพวกเราเจ้าซานตวาดกลับเสียงของเขาดังเสียดแทงราวกับมีดกรีดถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าหมู่บ้านเราก็คงไม่ต้องเจอเรื่องแบบนี้ สถานการณ์ตึงเครียดถึงขีดสุดความรุนแรงพร้อมจะปะทุขึ้นได้ทุกเมื่อ ในตอนนั้นเองเสียงทุ้มต่ำทรงพลังก็ดังขึ้นท่ามกลางความวุ่นวายเสียงนั้นหนักแน่นและเยือกเย็นราวกับสายน้ำที่ไหลเชี่ยวกรากแต่ก็มั่นคง พอได้แล้ว พวกเจ้ากำลังทำอะไรกัน ทุกคนหันไปมองด้วยความตกตะลึงหลินจวินเดินฝ่าฝูงชนเข้ามาอย่างไม่เกรงกลัวแสงจันทร์สาดส่องลงบนใบหน้าคมสันของเขาเผยให้เห็นรอยขีดข่วนและคราบเลือดจางๆที่มุมปากดวงตาคมกริบของเขาจ้องมองไปยังชาวบ้านแต่ละคนราวกับจะลงโทษพวกเขาที่บังอาจทำร้ายเด็กสาวที่เขาตั้งใจจะปกป้อง พวกเจ้าลืมไปแล้วหรือว่าใครเป็นคนช่วยชีวิตพวกเจ้าไว้ก่อนหน้านี้ไปเหยียนพยายามช่วยเหลือพวกเจ้าอย่างสุดความสามารถแล้วพวกเจ้าไม่มีสิทธิ์มาทำร้ายนางแบบนี้ หลินจวินตวาดเสียงดัง ชาวบ้านชะงักไปเล็กน้อยพวกเขาไม่คาดคิดว่าหลินจวินจะกล้าขวางทางพวกเขาแต่เจ้าซานก็ยังไม่ยอมแพ้เขาหัวเราะเยาะอย่างบ้าคลั่ง หมอหลินท่านก็เห็นนี่ว่ายาของนางไม่ได้ผล คนของเราตายไปกี่คนแล้ว ท่านยังจะเข้าข้างมันอีกหรือ ข้าไม่รู้ว่าทำไมยาของนางถึงไม่ได้ผลหลินจวินตอบกลับเสียงของเขาหนักแน่นและจริงจังแต่ข้ารู้ว่านางไม่เคยทำร้ายใคร และข้าจะไม่ยอมให้พวกเจ้าทำร้ายนางเช่นกัน ถ้าท่านยังจะขวางพวกเราท่านก็อย่าหาว่าพวกเราไม่เกรงใจท่านเจ้าซานขู่คำพูดของเขาแฝงไว้ด้วยความหมายที่น่ากลัว ข้าไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วหลินจวินตอบกลับทันที การเผชิญหน้าของทั้งสองทำให้สถานการณ์ตึงเครียดถึงขีดสุดชาวบ้านบางส่วนเริ่มลังเลพวกเขาไม่ต้องการทำร้ายหลินจวินแต่ความกลัวและความโกรธแค้นก็ทำให้พวกเขาไม่กล้าถอยเจ้าซานมองหลินจวินด้วยแววตาอาฆาตแค้นก่อนจะพุ่งเข้าใส่เขาอย่างรวดเร็ว การต่อสู้เริ่มต้นขึ้นอย่างดุเดือดชาวบ้านกรูกันเข้าใส่หลินจวินจากทุกทิศทางเขาพยายามต่อสู้กลับอย่างสุดความสามารถแต่จำนวนคนมันมากเกินไปหลินจวินถูกผลักถูกทุบและถูกกรีดด้วยอาวุธที่ชาวบ้านถือมาเลือดสีแดงสดเริ่มไหลซึมออกมาจากบาดแผลของเขา ไปเหยียนยืนมองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยความตกตะลึงและหวาดกลัวเธอไม่เคยเห็นความรุนแรงเช่นนี้มาก่อนเธอไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรดีเธอทำได้เพียงยืนมองหลินจวินถูกทำร้ายโดยที่ไม่สามารถทำอะไรได้เลย แต่ในขณะที่สถานการณ์กำลังเลวร้ายลงเรื่อยๆไปเหยียนก็ตัดสินใจทำบางอย่างเธอรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มีวิ่งฝ่าฝูงชนเข้าไปหาหลินจวินและยืนอยู่ข้างๆเขา พวกท่านจะทำอะไรก็ทำข้าด้วยข้าจะไม่ยอมให้พวกท่านทำร้ายเขาไปเหยียนตะโกนบอกชาวบ้านเสียงของเธอเล็กและสั่นแต่ก็เต็มไปด้วยความกล้าหาญ การกระทำของไปเหยียนทำให้ทุกคนตกตะลึงชาวบ้านชะงักไปพวกเขาไม่คาดคิดว่าเด็กสาวตัวเล็กๆอย่างเธอจะกล้าหาญถึงเพียงนี้เจ้าซานเองก็หยุดการกระทำของเขาเช่นกันหันมามองไปเหยียนด้วยความงุนงง หลินจวินมองไปเหยียนด้วยความรู้สึกหลากหลายทั้งตกใจซาบซึ้งใจและเป็นห่วงเขาไม่ต้องการให้เธอต้องมาเสี่ยงอันตรายไปด้วย เจ้าทำบ้าอะไรของเจ้าถอยไปเขาตะคอกใส่เธอเสียงของเขาแหบพร่าและเจ็บปวด ไม่ข้าจะไม่ทิ้งท่าน พวกเขาทำร้ายท่านเพราะข้าก็ต้องอยู่ข้างๆท่านไปเหยียนตอบกลับอย่างหนักแน่น สถานการณ์ตึงเครียดถึงขีดสุดไม่มีใครรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปแต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือความสัมพันธ์ระหว่างไปเหยียนและหลินจวินได้พัฒนาไปอีกขั้นแล้วท่ามกลางอันตรายและความขัดแย้งพวกเขาได้พบความกล้าหาญและความผูกพันที่ลึกซึ้งต่อกัน บทที่ 12 เส้นทางสู่เมืองใหญ่ หลังค่ำคืนแห่งความวุ่นวายและการนองเลือดหมู่บ้านเซี่ยปู่ก็กลับคืนสู่ความเงียบอีกครั้งแต่เป็นความเงียบที่แตกต่างจากเดิมความหวาดระแวงและความหวาดกลัวยังคงคุกรุ่นอยู่ในใจผู้คนราวกับเงามืดที่ไม่มีวันจางหาย ไปเหยียนนั่งอยู่ในกระท่อมเล็กๆของเธอแสงจันทร์สาดส่องลอดช่องไม้ที่ผุพังเข้ามาเผยให้เห็นฝุ่นละอองที่ลอยคว้างในอากาศเธอรู้สึกเหนื่อยล้าทั้งกายและใจเหตุการณ์เมื่อคืนยังคงตามหลอกหลอนเธอไม่จางหาย ทันใดนั้นเองเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นแผ่วเบาไปเหยียนสะดุ้งเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยด้วยเสียงแผ่วเบาว่าเข้ามา ประตูไม้เก่าๆถูกเปิดออกช้าๆหลินจวินก้าวเข้ามาในกระท่อมแสงจันทร์สาดส่องลงบนใบหน้าคมสันของเขาเผยให้เห็นร่องรอยความอ่อนล้าเช่นเดียวกับไปเหยียน เจ้าเป็นอย่างไรบ้างเขาถามด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำ ไปเหยียนส่ายหน้าเบาๆข้าไม่เป็นไร หลินจวินเดินเข้ามาใกล้ยื่นมือไปแตะแก้มเย็นเยียบของเธออย่างแผ่วเบาเจ้ากล้าหาญมากเขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงชื่นชมข้าไม่เคยเห็นใครกล้าหาญเช่นเจ้ามาก่อน ไปเหยียนหลบสายตาเขาข้าแค่ไม่อยากให้ท่านต้องเจ็บปวด หลินจวินยิ้มบางๆรอยยิ้มนั้นอบอุ่นและอ่อนโยนข้าก็เช่นกันข้าไม่อยากให้เจ้าต้องเจ็บปวด ทั้งสองยืนจ้องหน้ากันอยู่ครู่หนึ่งในความเงียบนั้นมีความรู้สึกบางอย่างก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆความรู้สึกที่มากกว่าคำว่ามิตรภาพหลินจวินถอนหายใจที่นี่ไม่ใช่ที่ที่ปลอดภัยสำหรับเจ้าอีกต่อไปเขากล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจังข้าจะพาเจ้าไปจากที่นี่ ไปเหยียนเงยหน้ามองเขาด้วยความสงสัยไปที่ไหน เมืองใหญ่หลินจวินตอบมีการแข่งขันโอสถหมื่นพืชจัดขึ้นทุกปีเป็นการประลองความสามารถด้านการปรุงยาและสมุนไพร ข้าอยากให้เจ้าลองไปที่นั่น โอสถหมื่นพืชไปเหยียนทวนคำ ใช่หลินจวินพยักหน้าข้าเชื่อว่าเจ้ามีความสามารถที่จะชนะการแข่งขันนั้นและได้รับการยอมรับจากผู้คนมากมาย ไปเหยียนลังเลเธอไม่เคยเดินทางไปไหนไกลๆและไม่คุ้นเคยกับชีวิตในเมืองใหญ่ข้า เจ้ากลัวหรือหลินจวินถาม ไปเหยียนส่ายหน้าข้าก็แค่ ไม่มีอะไรต้องกลัวหลินจวินขัดขึ้นข้าอยู่กับเจ้าเองข้าจะปกป้องเจ้า คำพูดของหลินจวินทำให้ไปเหยียนรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยอย่างประหลาดเธอตัดสินใจแล้ว ตกลงข้าจะไป เช้าวันรุ่งขึ้นทั้งสองออกเดินทางสู่เมืองใหญ่การเดินทางเต็มไปด้วยความยากลำบากพวกเขาต้องเดินเท้าเป็นเวลานานผ่านป่าเขาและแม่น้ำที่ทุรกันดารแสงแดดยามกลางวันแผดจ้าจนผิวไม่เกรียมส่วนยามค่ำคืนอากาศก็หนาวเย็นจนสั่นสะท้าน เสบียงที่เตรียมมาเริ่มร่อยหรอลงทุกทีพวกเขาต้องหาอาหารจากป่าทั้งผลไม้ป่ารากไม้และเห็ดซึ่งไปเหยียนใช้ความรู้ด้านสมุนไพรของเธอในการแยกแยะพืชมีพิษออกจากพืชที่กินได้พวกเขาดื่มน้ำจากลำธารใสแต่ก็ต้องระวังตัวจากสัตว์ป่าที่อาจเข้ามาทำร้ายได้ทุกเมื่อ คืนหนึ่งขณะที่ทั้งสองกำลังพักผ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่พวกเขาได้ยินเสียงคำรามของสัตว์ร้ายดังมาจากในป่าหลินจวินรีบลุกขึ้นยืนกางแขนปกป้องไปเหยียนไว้ด้านหลังเขาคว้ามีดสั้นออกมาเตรียมพร้อมต่อสู้ ระวังตัวด้วยเขากระซิบ ไปเหยียนพยักหน้าเธอเองก็หยิบกิ่งไม้ใหญ่ขึ้นมาเตรียมไว้เป็นอาวุธทั้งสองยืนประจันหน้ากับความมืดในป่าด้วยความระมัดระวัง เสียงคำรามใกล้เข้ามาเรื่อยๆจนในที่สุดร่างของหมาป่าตัวใหญ่ก็ปรากฏขึ้นในแสงจันทร์ดวงตาของมันวาวโรจน์ด้วยความดุร้ายมันคำรามขู่คำรามใส่ทั้งสองก่อนจะพุ่งเข้าใส่ด้วยความเร็ว หลินจวินผลักไปเหยียนหลบไปด้านข้างแล้วพุ่งเข้าต่อสู้กับหมาป่าอย่างกล้าหาญเขาใช้มีดสั้นแทงไปที่ลำตัวของมัน แต่หมาป่าก็กัดเข้าที่แขนของเขาอย่างจังเลือดสีแดงสดไหลซึมออกมาจากบาดแผล ไปเหยียนตกใจมากเธอรีบเข้าไปช่วยหลินจวินโดยใช้กิ่งไม้ใหญ่ฟาดไปที่หัวของหมาป่าอย่างแรงหมาป่าร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดแล้วหันมาสนใจไปเหยียนแทน สถานการณ์คับขันหลินจวินบาดเจ็บและไปเหยียนก็ไม่มีอาวุธที่พอจะต่อสู้กับหมาป่าได้แต่ในที่สุดทั้งสองก็ร่วมมือกันเอาชนะหมาป่าได้สำเร็จหลินจวินใช้มีดสั้นแทงไปที่หัวใจของมัน ส่วนไปเหยียนก็ใช้กิ่งไม้ใหญ่ฟาดไปที่ขาของมันจนหมาป่าล้มลง ทั้งสองทรุดลงกับพื้นหอบหายใจด้วยความเหนื่อยล้าหลินจวินกุมบาดแผลที่แขนของเขาด้วยสีหน้าเจ็บปวด ท่านไหวไหมไปเหยียนถามด้วยความเป็นห่วง หลินจวินพยักหน้าข้าไม่เป็นไรเขากล่าวแต่เราต้องรีบทำแผลก่อน ไปเหยียนใช้ความรู้ด้านสมุนไพรของเธอในการรักษาบาดแผลให้หลินจวินเธอฉีกผ้าจากเสื้อของเธอมาทำเป็นผ้าพันแผลและใช้สมุนไพรบางชนิดช่วยห้ามเลือดและสมานแผล หลังจากทำแผลเสร็จทั้งสองก็พักผ่อนกันต่อจนถึงเช้าพวกเขาเดินทางต่อด้วยความระมัดระวังมากขึ้นและในที่สุดก็ออกจากป่าได้สำเร็จ ระหว่างทางพวกเขาได้พบกับผู้คนมากมายบางคนก็ใจดีให้ความช่วยเหลือพวกเขาอย่างไม่หวังผลตอบแทน พวกเขาได้พบกับชายชราคนหนึ่งที่ให้ที่พักพิงในบ้านของเขาและแบ่งปันอาหารให้พวกเขากินชายชราคนนั้นเล่าเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับโลกภายนอกให้พวกเขาฟังทำให้ไปเหยียนได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆมากมาย พวกเขายังได้พบกับกลุ่มพ่อค้าที่เดินทางไปค้าขายในเมืองใหญ่พ่อค้าเหล่านั้นให้พวกเขาติดรถไปด้วยทำให้การเดินทางสะดวกสบายขึ้น แต่พวกเขาก็ได้พบกับคนที่ไม่หวังดีเช่นกันพวกเขาได้พบกับกลุ่มนักเลงที่พยายามจะปล้นพวกเขาแต่หลินจวินก็ต่อสู้กับนักเลงเหล่านั้นและปกป้องไปเหยียนไว้ได้ พวกเขายังได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งที่ทำทีเป็นขอความช่วยเหลือแต่แท้จริงแล้วเธอต้องการจะหลอกล่อพวกเขาไปให้พวกของเธอปล้นแต่ไปเหยียนสังเกตเห็นความผิดปกติและเตือนหลินจวินได้ทัน เหตุการณ์เหล่านี้ทำให้ไปเหยียนได้เรียนรู้ว่าโลกภายนอกนั้นทั้งสวยงามและอันตรายมีทั้งคนดีและคนเลวเธอต้องระมัดระวังตัวให้มากขึ้น ในที่สุดพวกเขาก็เดินทางถึงเมืองใหญ่เมืองที่เจริญรุ่งเรืองและแตกต่างจากหมู่บ้านชนบทที่พวกเขาจากมาอย่างสิ้นเชิงไปเหยียนรู้สึกตื่นตาตื่นใจกับทุกสิ่งรอบตัวแสงสีเสียงผู้คนมากมายอาคารสูงใหญ่ทุกอย่างล้วนแปลกใหม่สำหรับเธอ สวยจังเลยไปเหยียนพึมพำหลินจวินยิ้มเจ้ายังไม่เคยเห็นอะไรเลยเขากล่าวในเมืองนี้มีสิ่งมหัศจรรย์อีกมากมายให้เจ้าได้ค้นพบ ไปเหยียนมองไปยังหลินจวินแววตาของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นข้าจะคว้าโอกาสนี้ให้ดีที่สุดเธอกล่าวข้าจะชนะการแข่งขันโอสถหมื่นพืช หลินจวินพยักหน้าข้าเชื่อมั่นในตัวเจ้าเขากล่าว ในใจของไปเหยียนความกลัวและความกังวลค่อยๆจางหายไปเธอรู้สึกตื่นเต้นและเต็มไปด้วยความหวังเธอพร้อมแล้วที่จะเผชิญหน้ากับโลกใหม่และสร้างชีวิตใหม่ด้วยมือของเธอเอง บทที่ 13 ลมหายใจของโอกาส เมื่อก้าวผ่านประตูเมืองเข้ามาไปเหยียนก็รู้สึกราวกับว่าตัวเองหลุดเข้ามาในโลกอีกใบหนึ่งภาพที่เห็นเบื้องหน้าแตกต่างจากหมู่บ้านเซี่ยปู่อย่างสิ้นเชิง ถนนกว้างขวางปูด้วยหินอย่างดีทอดยาวสุดสายตาสองข้างทางเต็มไปด้วยอาคารสูงใหญ่ก่อด้วยอิฐและหินมีทั้งร้านค้าขายสินค้าหลากหลายแผงลอยที่วางขายอาหารเสื้อผ้าเครื่องประดับและของแปลกตามากมายผู้คนสัญจรไปมาขวักไขว่มีทั้งพ่อค้านักเดินทางศิลปินนักดนตรีและผู้คนจากหลากหลายอาชีพแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีสันสดใสเสียงพูดคุยต่อรองเสียงโห่ร้องขายของเสียงดนตรีและเสียงเครื่องจักรดังผสมปนเปกันสร้างบรรยากาศที่คึกคักและมีชีวิตชีวาอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ไปเหยียนเดินตามหลินจวินไปอย่างเงียบๆดวงตาของเธอเบิกกว้างด้วยความตื่นตาตื่นใจเธอไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนในชีวิตป้ายร้านค้าสีสันสดใสที่ประดับประดาด้วยโคมไฟและธงหลากสีรถเข็นที่บรรทุกสินค้าแปลกตาทั้งผลไม้รูปร่างประหลาดเครื่องเทศกลิ่นหอมแรงและผ้าไหมลวดลายงดงามทุกอย่างล้วนน่าสนใจสำหรับเธอ หลินจวินสังเกตเห็นความตื่นเต้นของไปเหยียนเขายิ้มอย่างอ่อนโยนเป็นอย่างไรบ้าง น่าตื่นเต้นใช่ไหม ไปเหยียนพักหน้าอย่างแรงเจ้ากะที่นี่คือเมืองจริงๆหรือนี่ หลินจวินหัวเราะเบาๆแน่นอนนี่คือเมืองหลวงเป็นศูนย์กลางการค้าและวัฒนธรรมของแคว้น เขาพาไปเหยียนเดินชมเมืองไปเรื่อยๆแวะร้านค้าขายสมุนไพรที่หลากหลายซึ่งมีสมุนไพรหายากและเครื่องยาชั้นดีมากมายแวะตลาดที่เต็มไปด้วยอาหารและสินค้าแปลกใหม่ไปเหยียนได้เห็นสมุนไพรที่ไม่เคยเห็นมาก่อนได้ลิ้มลองอาหารที่ไม่เคยกินมาก่อนและได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆมากมาย ในขณะที่ไปเหยียนกำลังตื่นตาตื่นใจกับโลกใหม่หลินจวินก็ไม่ลืมที่จะอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับการแข่งขันโอสถหมื่นพืชให้เธอฟัง การแข่งขันนี้จัดขึ้นทุกปีมีผู้เข้าแข่งขันจากทั่วทุกสารทิศเขากล่าวเป็นการประลองความสามารถด้านการปรุงยาและสมุนไพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแคว้นผู้ชนะจะได้รับรางวัลอันทรงเกียรติ และได้รับการยอมรับจากวงการแพทย์ หลินจวินอธิบายกฎกติกาของการแข่งขันซึ่งแบ่งออกเป็นหลายรอบแต่ละรอบจะมีการทดสอบที่แตกต่างกันไป รอบแรกการทดสอบความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับสมุนไพรผู้เข้าแข่งขันจะต้องระบุชื่อสรรพคุณและวิธีการใช้สมุนไพรที่กำหนดให้ รอบ 2 การปรุงยาสามัญผู้เข้าแข่งขันจะต้องปรุงยาตามใบสั่งยาที่กำหนดให้โดยเน้นที่ความแม่นยำและถูกต้องตามหลักการแพทย์ รอบ 3 การปรุงยาพิเศษผู้เข้าแข่งขันจะต้องปรุงยาเพื่อรักษาอาการป่วยที่กำหนดให้โดยสามารถใช้สมุนไพรใดก็ได้ตามความเหมาะสม รอบสุดท้ายการปรุงยาตามโจทย์เฉพาะหน้าผู้เข้าแข่งขันจะต้องปรุงยาตามโจทย์ที่คณะกรรมการกำหนดให้ซึ่งเป็นการทดสอบความสามารถในการประยุกต์ใช้ความรู้และทักษะในการปรุงยา คณะกรรมการตัดสินประกอบด้วยแพทย์ผู้มีชื่อเสียงผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรและผู้ทรงคุณวุฒิจากวงการแพทย์การให้คะแนนจะพิจารณาจากความถูกต้องแม่นยำความคิดสร้างสรรค์และประสิทธิภาพของยาที่ปรุงได้ ไปเหยียนตั้งใจฟังอย่างละเอียด เธอรู้ว่าการแข่งขันนี้เป็นโอกาสสำคัญสำหรับเธอในการพิสูจน์ตัวเองและได้รับการยอมรับจากผู้คนมากมาย เมื่อเดินชมเมืองจนเหนื่อยแล้วหลินจวินก็พาไปเหยียนไปยังที่พักเป็นโรงเตี๊ยมเล็กๆแห่งหนึ่งที่สะอาดและเงียบสงบ ที่นี่พอใช้ได้ไหมหลินจวินถาม ไปเหยียนพยักหน้าดีมากเจ้ากะขอบคุณท่านมาก หลังจากเก็บสัมภาระเรียบร้อยแล้วหลินจวินก็พาไปเหยียนไปยังสถานที่จัดการแข่งขันโอสถหมื่นพืชเป็นลานกว้างขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยผู้คนผู้เข้าแข่งขันจากทั่วทุกสารทิศมารวมตัวกัน ไปเหยียนได้พบกับผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆซึ่งมาจากหลากหลายที่และมีภูมิหลังที่แตกต่างกันบางคนแต่งกายหรูหราภูมิฐานแสดงออกถึงความร่ำรวยและมีอำนาจบางคนแต่งกายเรียบง่ายแต่ทะมัดทะแมงแสดงออกถึงความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ มีทั้งคนที่แสดงความเป็นมิตรทักทายพูดคุยกับเธออย่างเป็นกันเองและคนที่แสดงความเย่อหยิ่งและดูถูกเหยียดหยามมองเธอด้วยสายตาเหยียดเหยียดราวกับว่าเธอเป็นเพียงเด็กบ้านนอกที่ไม่มีทางสู้พวกเขาได้ ไปเหยียนรู้สึกถึงแรงกดดันที่ถาโถมเข้ามาแต่เธอก็ตั้งใจที่จะไม่ยอมแพ้เธอมาที่นี่เพื่อพิสูจน์ตัวเองและเธอจะไม่ยอมให้ใครมาดูถูกเธอได้ บรรยากาศของการแข่งขันเริ่มเข้มข้นขึ้นผู้เข้าแข่งขันต่างเตรียมตัวอย่างตั้งใจทบทวนความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรและเตรียมอุปกรณ์ในการปรุงยาหลินจวินให้กำลังใจไปเหยียนและบอกให้เธอทำให้ดีที่สุด ไปเหยียนสูดลมหายใจเข้าลึกๆมองไปยังลานแข่งขันที่กว้างใหญ่และตั้งปณิธานในใจ ข้าจะทำให้ดีที่สุด บทที่ 14 น้ำสมุนไพรท่ามกลางศัตรู เช้าวันใหม่มาถึงพร้อมกับเสียงกลองที่ดังก้องไปทั่วลานประลองเป็นสัญญาณว่าการแข่งขันโอสถหมื่นพืชรอบแรกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นผู้เข้าแข่งขันต่างทยอยมาประจำที่โต๊ะปรุงยาของตนเองแต่ละคนมีสีหน้ามุ่งมั่นและตั้งใจ ไปเหยียนยืนอยู่ท่ามกลางผู้เข้าแข่งขันมากมายเธอมองไปรอบๆอย่างสำรวจมีทั้งคนที่ดูเชี่ยวชาญและมีประสบการณ์บางคนก็ดูอ่อนเยาว์เช่นเดียวกับเธอแต่ทุกคนล้วนมีความมุ่งมั่นที่จะคว้าชัยชนะ หลินจวินยืนอยู่ข้างๆให้กำลังใจเธอทำให้ดีที่สุดนะข้าเชื่อมั่นในตัวเจ้า ไปเหยียนพยักหน้าอย่างมั่นใจข้าจะพยายามเจ้ากะ เมื่อเสียงกลองสุดท้ายสงบลงคณะกรรมการก็ประกาศโจทย์ในการแข่งขันรอบแรก ในรอบแรกนี้ผู้เข้าแข่งขันจะต้องปรุงน้ำสมุนไพรบำรุงร่างกาย โดยมีสมุนไพรหลักคือโสมตังกุยและเกากี้เสียงประกาศก้องกังวานไปทั่วลานประลอง ไปเหยียนตั้งใจฟังโจทย์อย่างละเอียด เธอรู้ว่าน้ำสมุนไพรบำรุงร่างกายเป็นยาพื้นฐานแต่การปรุงให้ได้ผลดีนั้นต้องใช้ความพิถีพิถันในการเลือกสมุนไพรและควบคุมปริมาณให้เหมาะสม เธอเริ่มสำรวจสมุนไพรที่เตรียมไว้บนโต๊ะมีโสมหัวใหญ่ตังกุยสีน้ำตาลเข้มและเกากี้เม็ดสีแดงสดไปเหยียนเลือกสมุนไพรแต่ละชนิดอย่างระมัดระวังสังเกตลักษณะและกลิ่นของมัน เพื่อให้แน่ใจว่าเป็นสมุนไพรที่มีคุณภาพดีที่สุด เมื่อได้สมุนไพรที่ต้องการแล้วไปเหยียนก็เริ่มลงมือปรุงยาเธอใช้มีดหั่นสมุนไพรเป็นชิ้นเล็กๆอย่างชำนาญกับปริมาณของสมุนไพรแต่ละชนิดให้พอดีแล้วนำไปใส่ในหม้อดินที่เตรียมไว้ ในขณะที่ไปเหยียนกำลังตั้งใจปรุงยาเธอก็รู้สึกได้ถึงสายตาที่จ้องมองมาด้วยความไม่เป็นมิตรเมื่อหันไปดูก็พบว่ามีผู้เข้าแข่งขันบางคนกำลังมองมาที่เธอด้วยสายตาเหยียด ฮ่าฮ่า เด็กบ้านนอกอย่างเจ้าจะไปสู้พวกเราได้หรือเสียงกระซิบดังแว่วมา ไปเหยียนเม้มริมฝีปากแน่นเธอไม่สนใจคำดูถูกเหล่านั้นและตั้งใจปรุงยาต่อไป แต่แล้วก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นมีผู้เข้าแข่งขันคนหนึ่งทำหม้อดินของเธอตกแตกน้ำสมุนไพรที่กำลังเดือดหกเลอะโต๊ะและเสื้อผ้าของเธอ ขอโทษทีนะข้าไม่ได้ตั้งใจผู้เข้าแข่งขันคนนั้นกล่าวด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ยแต่ในแววตากลับเต็มไปด้วยความสะใจ ไปเหยียนโกรธมากแต่เธอพยายามควบคุมอารมณ์เธอรู้ว่าหากเสียสมาธิไปเธอจะไม่มีทางปรุงยาได้ทันเวลา เธอรีบทำความสะอาดโต๊ะและตัวเองแล้วเริ่มปรุงยาใหม่ทั้งหมดแต่เวลาก็เหลือน้อยลงทุกที ไปเหยียนใช้ความรู้และทักษะทั้งหมดที่มีในการปรุงยาอย่างรวดเร็วและแม่นยำ เธอควบคุมไฟอย่างระมัดระวังกับเวลาต้มยาให้พอดีและชิมรสชาติของน้ำสมุนไพรเป็นระยะ ในที่สุดน้ำสมุนไพรก็ปรุงเสร็จทันเวลาพอดีไปเหยียนรีบเทน้ำสมุนไพรใส่ถ้วยแล้วนำไปส่งให้คณะกรรมการ เมื่อคณะกรรมการชิมน้ำสมุนไพรของเธอพวกเขาก็พยักหน้าด้วยความพอใจ รสชาติดีมาก ปรุงได้ถูกต้องตามหลักการแพทย์ กรรมการคนหนึ่งกล่าว ไปเหยียนถอนหายใจด้วยความโล่งอกเธอผ่านรอบแรกไปได้อย่างหวุดหวิด แต่เธอก็รู้ว่าการแข่งขันยังไม่จบลงง่ายๆยังมีคู่แข่งที่แข็งแกร่งอีกหลายคนและเธอจะต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายอีกมากมาย บทที่ 15 กลิ่นหอมแห่งชัยชนะ การแข่งขันโอสถหมื่นพืชดำเนินไปอย่างต่อเนื่องแต่ละรอบที่ผ่านไปโจทย์ก็ยากและซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆผู้เข้าแข่งขันหลายคนต้องตกรอบไปแต่ไปเหยียนยังคงยืนหยัดอยู่ได้ด้วยความสามารถและไหวพริบที่น่าทึ่งของเธอ ในรอบต่อๆมาโจทย์ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การปรุงยาสามัญอีกต่อไปแต่เป็นการปรุงยาเพื่อรักษาอาการป่วยที่ซับซ้อนมากขึ้นเช่นโรคระบาดที่แพร่กระจายในเมืองหรืออาการป่วยเรื้อรังที่ทรมานผู้คนมานาน ไปเหยียนใช้ความรู้จากตำราแพทย์โบราณที่ติดตัวมาผสมผสานกับประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้จากโลกใหม่ปรุงยาที่น่าอัศจรรย์ออกมาได้อย่างต่อเนื่องยาของเธอไม่เพียงแต่รักษาอาการป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพเท่านั้นแต่ยังมีผลข้างเคียงน้อยมาก ทำให้คณะกรรมการและผู้ชมต่างชื่นชมในความสามารถของเธอ ในรอบหนึ่งโจทย์คือการปรุงยาเพื่อรักษาผู้ป่วยที่กำลังจะเสียชีวิตจากพิษร้ายแรงผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆต่างส่ายหน้าเพราะรู้ว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะช่วยชีวิตผู้ป่วยรายนี้ได้ทันเวลา เป็นไปไม่ได้หรอกผู้เข้าแข่งขันคนหนึ่งส่ายหน้าพิษร้ายแรงขนาดนี้ไม่มีทางรักษาได้ทัน ข้าก็ว่าอย่างนั้นอีกคนเห็นด้วยต่อให้เป็นหมอเทวดาก็คงทำไม่ได้ แต่ไปเหยียนไม่ยอมแพ้เธอใช้สมุนไพรหายากที่เธอเคยเห็นในป่าปรุงยาที่มีฤทธิ์ถอนพิษร้ายแรงได้อย่างรวดเร็ว แล้วนำไปให้ผู้ป่วยดื่ม ท่ามกลางสายตาที่จับจ้องของผู้คนผู้ป่วยค่อยๆฟื้นคืนสติสีหน้ากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งคณะกรรมการลุกขึ้นยืนปรบมือให้ไปเหยียนด้วยความชื่นชมผู้ชมต่างตะโกนเรียกชื่อของเธอด้วยความยินดี ไปเหยียนไปเหยียนไปเหยียนเสียงตะโกนดังก้องไปทั่วลานประลอง ไปเหยียนกลายเป็นดาวเด่นของการแข่งขันทุกคนต่างพูดถึงเด็กสาวจากบ้านนอกที่สามารถปรุงยาได้อย่างน่าอัศจรรย์ผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆที่เคยดูถูกเธอต่างก็ยอมรับในความสามารถของเธอ นางทำได้อย่างไรกันผู้เข้าแข่งขันคนหนึ่งพึมพำด้วยความไม่อยากจะเชื่อ ข้าไม่เคยเห็นใครปรุงยาได้เก่งกาจขนาดนี้มาก่อนอีกคนกล่าวด้วยความทึ่ง หลินจวินมองดูไปเหยียนด้วยความรู้สึกที่หลากหลายทั้งภูมิใจชื่นชมและ ความรู้สึกที่มากกว่านั้นเขาเริ่มตระหนักว่าไปเหยียนไม่ได้เป็นเพียงแค่เด็กสาวที่เขาต้องปกป้องอีกต่อไปแต่เธอเป็นคนที่เขารู้สึกชื่นชมและยกย่องจากใจจริง เจ้าเก่งมากลินจวินเอ่ยเมื่อไปเหยียนเดินกลับมาหาเขาเจ้าทำให้ข้าภูมิใจมาก ไปเหยียนยิ้มอย่างเขินอายขอบคุณเจ้ากะ ความรู้สึกของหลินจวินที่มีต่อไปเหยียนเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเขาคอยดูแลและให้กำลังใจเธออย่างใกล้ชิดทุกครั้งที่ไปเหยียนประสบความสำเร็จเขาก็จะดีใจไปกับเธอทุกครั้งที่เธอต้องเผชิญกับความยากลำบากเขาก็จะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ ในขณะเดียวกันไปเหยียนก็เริ่มรู้สึกถึงความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลงไปของหลินจวินเธอรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยเมื่ออยู่ใกล้เขาและหัวใจของเธอก็เริ่มเต้นแรงขึ้นทุกครั้งที่เขาจ้องมองมา หลินจวินไปเหยียนเอ่ยเสียงแผ่ว มีอะไรหรือหลินจวินถามด้วยความเป็นห่วง ข้าไม่รู้ว่าข้าจะทำอย่างไรหากไม่มีท่านไปเหยียนสารภาพหลินจวินยิ้มอย่างอ่อนโยนเจ้าจะไม่ต้องอยู่คนเดียวอีกต่อไปเขากล่าวข้าจะอยู่ข้างเจ้าเอง แต่ทั้งสองยังคงเก็บความรู้สึกนั้นไว้ในใจเพราะพวกเขารู้ว่าการแข่งขันยังไม่จบลงและพวกเขายังมีสิ่งที่ต้องทำอีกมากมาย ตอนนี้สามารถสมัครสมาชิกหรือส่ง Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนกำลังใจให้แอดมินได้แล้วนะคะ ขอขอบพระคุณที่ให้การสนับสนุนช่องนิยายเสียงจีนฟังเพลินด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งโปรดติดตาม EP ถัดไป